สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 22 เดือนสิงหาคม 2518 พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กาสำหรับมื้อนี้พี่น้อง เช้ามื้อนี้พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านป่าโหลพี่น้อง อำเภอวาริช จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นซื้อขายงัวควาย แล้วก็มาสอบถามราคานำ ตลาดป่าโหลพี่น้อง ตลาดบ้านป่าโหลเพิ่นอยู่อันข้างหนองนั่นแหละพี่น้อง หนองประปา คันผู้ใดสิมาก็เข้ามาได้พี่น้อง ทางก็สะดวกสบายดีอยู่ มาเลี้ยวทางแยกมาบ้านดอนยานางพี่น้อง มาฮอดมันสิพ้อหนองดอกตลาด คันผู้ใดมาทางพังโคนก็มาเลี้ยวอยู่ข้างเทศบาลเด้อพี่น้องเด้อ เทศบาลเลี้ยวขวาเข้ามา เลี้ยวขวาข้างเทศบาล มาฮอดจักพักก็สิมีซอยแรกก็เลี้ยวซ้าย มาฮอดโรงเรียนเด็กน้อยนี่ก็เลี้ยวขวาเข้ามา ตรงเข้ามาก็สิพ้อตลาดเลยพี่น้อง ตลาดเพิ่นเปิดสองมื้อ เพิ่นเปิดเช้ามื้อวันจันทร์กับเช้ามื้อวันศุกร์พี่น้อง ตลาดใหม่ เพิ่นเปิดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากซื้องัวซื้อควายก็เข้ามาเลาะเบิ่งพี่น้อง ก็มีงัวมีควายเข้ามาอยู่เด้ รถเรือก็เข้ามาหลาย นายห้างก็เข้ามาหลายละเดี๋ยวนี้พี่น้อง รถเข้ามาหลาย ก็มาซอยกันพี่น้อง ให้มันมีตลาดซื้อขายบ้านใกล้บ้านเฮา หันไปดังอยู่ตลาดหม่องอื่นหลาย ได้ไปไกลเด้ ตลาดบ้านเจ้าของก็มาซอยกันพี่น้อง นายฮ้อยคือกัน นายฮ้อยเกษตรกร เขามาเลาะมาซื้อพี่น้อง หรือว่าเอาเขามาขาย จูงมาขายเองก็ได้ ตลาดบ้านใกล้บ้านเจ้าของมันบ่ได้ไปไกล บ่ต้องเสียค่ารถ จูงมาโลดพี่น้อง จูงเขามาขาย มาซอยกันให้มันใหญ่ มันจั่งบ่ได้ไปไกล อย่าไปดังแต่บ้านเขาหลาย มาดังอยู่บ้านเจ้าของแหน่ ตลาดก็ได้ใกล้ๆบ้าน สำหรับคนอยู่แถวพังโคน วาริช นี่แหละพี่น้อง ใกล้ๆนี่ แถวพันนาก็เข้ามานี่ล่ะ เช้าวันศุกร์กับเช้าวันเสาร์สองมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเบิ่งนำกันมื้อนี้ แต่ว่ามันก็
เช้าวันจันทร์นะ
วันจันทร์กับวันศุกร์ เออ
เว้าถืกเด้เนาะ
ถืกอยู่ เช้าวันศุกร์กับเช้าวันจันทร์ แต่สำหรับ บ่แม่น เช้าวันศุกร์กับเช้าวันจันทร์ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้นั่นเช้าวันศุกร์ เอาถูกต้องเด้อพี่น้องเด้อ ของใดมันผิดพลาดก็แก้ไขเอา <laughs> เข้าใจตรงกัน ตลาดเพิ่นกำลังสิใหญ่เด้อพี่น้อง หลายเด้อ ตลาดนัดนี่หลายกว่าทุกนัดน่ะเนาะ
เออ ตลาดนี่หลาย
หลายเด้อพี่น้อง นัดหน้าหลายขึ้นเรื่อยๆ มาซอยกันพี่น้อง เออ
สว่างมาให้จัง
สว่างก็มา อันสว่างยังบ่มาเนาะ ส่วนมาซอยกันพี่น้อง เขามาซอยกัน พยายามเขามาซอยกันให้มันใหญ่ๆ แล้วมันบ่ได้ไปไกลพี่น้อง เออ เอาหลายคนมาซอยกันล่ะพี่น้องมา ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ประชาสัมพันธ์บอกกันต่อๆไปพี่น้อง มา เชียงเนื้อห่างอามเพิ่นก็เขามาหาซื้อควายซื้องัวอยู่ ใช่แล้วพระเฟื่องข้างเฮา
ขายแล้วครับตัวนี้
ขายจักบาทนี่
ขาย 8,000 ครับ
แม่ใหญ่ๆนี่บ่
ซื้อมา 8,500 ขาย 8,000
เอาคือขายจังซั่น
ลูก
ลบ
สามตัวนะครับสามตัว
ยัง อันนี้ขาย 8,000
ครับผม
นี่บ่ยังซุ่มน้อยนี่บ่
ยังซุ้มน้อยเนี่ยครับ
โอ้งัวเถิกหรืองัวแม่ล่ะเถิก
กับแม่ครับ
อันนั้นแม่เนาะไล่ไปเลยไล่นี่ไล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 ่ไปเลยนี่
คู่นี้จะได้15ครับเนี่ย
โอ้สองตัว
สองตัว
เอาแม่15นึงได้นั่นต่อเอา เขียงเนื้อพอดีเนาะ
นี่เนี่ยเขียงเนื้อกับมัน
โอ้ 15,000
โก้หากิน
บักนี่เด้สันบักดำนี่เด้สันบักนี่
ดำเนี่ย12ครับ
โอ้บักนี่12นี่พี่น้องเถิกน้อยทั้งสองเถิกน้อย ราคา 12,000 คู่นี่15เนาะ นี่ของหอยเฟื่องห่างเฟื่องเบอร์เอาเบอร์0
087
087
255
255
1017
1017นี่ล่ะพี่น้องครับ ว่าอยู่ตลาดบ้านป่าโหลด้วยพี่น้องเด้อนี่กำลังหลายพี่น้องงัวกำลังหลายงัวกำลังเขามาหลาย ผู้ใดต้องการงัวเนื้อใส่นี่ละมาเลยพี่น้องมีอยู่พอได้ซื้ออยู่ 8,500นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 8,500เป็นแม่สาวหน่อย บักนี่เดี๋ยวสั่น
บักอันนี้เอิ้น11
11,000โอ้สูงดีเนาะ หุ่นดีเด้บักนี่สูง 11,000ราคานี่ยังต่อได้อยู่ นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเถิกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขา0
61
061
050
050
3734ครับ
3734พี่น้องห้อยขวนห้อยขวน นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ โทรมาเลยนี่ผู้ใดอยากได้แม่นางหน่อยพี่น้อง ของแท้ๆเขาไปแล้วของแท้นี่
ของแท้นี่
ของมาริโอบ่
ขายแล้ว
ฮะ
ของไม่รักเขาขายเลยดิ
โอ้ขายแล้วเพิ่นขายจักบาทนี่
โอ้บ่ได้ฟังอีกแล้วเด้อ
บ่ฮู้ราคาลำเพิ่นติ หลักพันแหล้วเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
นี่พี่น้องของแท้ได้นี่ ของใส่สีเคยได้ลูกมาแล้วล่ะ มันแม่นม่านซะบ่ล่ะ มันแม่น6,000นี่บ่หรือเท่าใด เจ้าของเพิ่นขายแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ราคานำเพิ่น แม่ใหญ่แม่ลูกก็มี ตัวแดงๆพี่น้องแต่ว่ามันเจ้าของเพิ่นยังเด้อพี่น้องเด้อเลาะเบิ่งเจ้าของก่อน หาเบิ่งเจ้าของมันก่อน โอ้ฝั่งนี้เป็นแม่ลูกแม่ลูก เจ้าของเพิ่นไปไสแล้วนี่ นี่ก็แม่ลูกคือกันนี่ก็ได้ ลูกคือแดงงามเอาไปละหางวิ่งแดงๆนี่
ของมึงอยู่
ของหางหยุย โอ้แม่ลูกพี่น้องเจ้าของเพิ่นต้องไปใส่ เจ้าของบ่อยู่ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาก่อนต้องค่อยถาม อันนี้ก็งัวไทย มันม่านหรือเปียงใดท้องมันคือเปียงสี อันนี้ก็แม่นาง แต่ว่าเจ้าของเพิ่นยักไปใส่เลยว่าเห็นเจ้าของเพิ่น อันนี้ก็แม่ลูก มีแต่งัวใหญ่ๆ บักเทิกไผล่ะนี่ แม่แดงๆของไผแม่แดงๆ ห้อยพง เป็นหยัง สมปะโด ของไผแดงๆนี่
อันไหนคะ
นี่แม่แดงๆนี่
ของไฟนี่แหละ
เท่าใดราคาเพิ่น
9,500
9,500นี่บ่
จ้ะ
มาจากตัวเหรอ
สองตัวจ้ะ
ใช่อีกตัวหนึ่ง ตัวขาวตัวเหลืองๆนี่บ่ตัวเพิ่นเสียงอันนี้
เหลืองๆ
โอ้บักเทิกบักเทิกนี่เนาะ
จ้ะ
เท่าใดนี่ราคาเพิ่นนี่
ซ้ำกันจ้ะ
9,500นี่พี่น้อง ว่าเถิก อันนี้เป็นตัวแม่ราคาเดียวกันแต่ว่าตัวนี้งามเลยพี่น้องสีแดงดี 9,500อันสองตัวหรือว่าเป็นห้องเนาะ
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่นเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวละ 9,500 บาท ราคาห้องต่อรองได้ผู้ใดสนใจก็โทรมามีเบอร์โทรบ่เนาะศูนย์หยัง เนาะเบอร์อยู่ในโทรศัพท์ติ เพิ่นว่าเบอร์บ่อยู่พี่น้องเบอร์เพิ่นยังดีอีกผู้หนึง อยู่ตลาดบ้านนาเมืองพี่น้องตลาดบ้านนาเมือง
8
098
805
805
4
4หยังล่ะ
4679
4679นี่เอาพี่น้องเป็น
หอยคิดก็ได้
เนาะหอยคิดเนาะเป็นแม่นางเด้อพี่น้องเด้อครับตัวผู้งัวเนื้อนี่
เลี้ยงงาม
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงพี่น้องนี่ ผู้ใดอยากได้โทรมาเลยนี่ นี่ละสองตัวนี่ละพี่น้องแม่นี่แปด
กระไดจ้าแม่นโน่
เอ้า แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกว่า8,000หรือแต่แม่ซื้อ
แม่ลูก
โอ้ลูกมันพร้อมนี่พี่น้องว่ามันแม่ซื้อดิ
เอา5,000
แต่แม่มันเด้แม่มันนี่
แม่น5,000
โอ้แต่แม่นี่5,000ว่าซั่นนี่เนาะ ลูกมัน
ลูกมันเรียนน้ำผู้บ่าว
ลูกมันเรียนหนีทางอื่นเหรอ ไอ้ลูกมัน
โอ้โห
ลูกมันอ้วนบ่ล่ะ โอ้แม่นี่5,000ลูก3,000บ่ นี่พี่น้อง เป็นว่า5,000แม่ลูก8,000ลูกมันแล่นหนีเหรอเดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่ ลูกมันมาซะก่อน
สิให้เฮาดันให้
นี่แม่ลูกนี่พี่น้องเข้ามาแล้วลูกมันมาแล้วนี่
แม่ลูก
โอ้
3บ่เพิ่นว่า
8,000
8,000
8,000บูด
วันนี้เท่าใดนี่
8,000บ่8,000แม่ลูกราคาห้องเลยเนาะ แล้วห้องเลยยังต่ออีกดิ
ต่อได้อยู่
ต่อดูสวยบนเจ้าต่อดู ต่อไหม ต่อดู
8,000
เออเพิ่นห้องไว้8,000นี่
4,500
4,500 ต่อ 4,500
อ๋อมันจอยเนาะ
มันจอยติ
อันนี้เขาเจ้าตัวนั้นเขาเจ้าก็
เพิ่นว่า 8,000 พี่น้องนี่ แต่ว่าราคาห้องซื่อๆดอก
แต่เขาเจ้าสิลดอยู่ดอกติ
ลดเลยเนาะลดหลายเติบเพิ่นแล้ว
ลดก็สิลดอยู่ว่างหา
ลดได้หลายนะวุฒิเนาะ
รถได้เงินร้อย
เนี่ยบุ้งลด
ลดทีละร้อย
โอ้ลดทีละร้อยลดไปเรื่อยๆฮะ
บ่ บ่ไปเรื่อยๆเราย่างหลายเราก็บ่ลดเกิน500เพราะว่าข่อยเคยซื้อน้ำเหล้าดู
บ่
เก่าหั่นน่ะ
มาจากตัวรุ่น
สี่
โอ้งัวสองควายเขาได้หามอามต่ออยู่เอาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์หยัง
093
093
0125
0125เบอร์ละบ่เบอร์ละบ่เลข711มันมาพร้อมกันพี่น้องเบอร์โทรกันได้มาทีละตัวเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
มาลงให้ใน
เอาแล้วเนาะโอ้ยของแท้ที่พี่น้องเลือดร้อย
ก้อย
มันมีลูกบ่ล่ะม่านบ่
บ่รู้แล้วกูซื้อ
โอ้ซื้ออยู่นี่
ตอนไหนนี่
เท่าใดราคามัน
อันนี้เพิ่นห้องที่500
ตัวนี้แม่สปอตตัวนี้แม่
ตัวนี้ดิตัวนี้6,500
โอ้ 6,500มันม่านบ่นี่
บ่รู้ครับ
บ่รู้จักม่านบ่ม่านหันบ่ฮู้
ตัวนั้น
มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่มันได้ลูกจักตัวนี่
บ่รู้แล้วครับ
นี่ถามหายังบ่รู้จักอย่างบัดนี่
ผมไม่รู้ผม
ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ 6,500ว่าติ
4,500
อันนี้ 11,500ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้พี่น้องเป็นแม่นางงามอยู่เด้เนาะ
งามครับ
งามแต่เดียว
เปียดเปียดอยู่
บ่คุณน่ะตัวพกหางบักใหญ่ลูกบักหยังล่ะ
ลูกผมว่าไม่พอ
บ่มีพอเนาะ
กกหางปีเด้อ
ใหญ่อยู่เป็นแต่เบิ่งจะเลี้ยงอยู่พี่น้องสูง120เท่าไหร่
ปีบ่ซื้อได้นี่
เนาะคุณน่ะ
กกหางปี
งามงามงาม 11,000
500
ราคาห้อง
ครับ
11,500ราคาห้องต่อรองใดอันแม่นี่65 6,500
นี่เนี่ยยังตัวนึง
นี่ใส่อีกตัวนึงควายนึงว่าเดี๋ยวจะแยกกันเอางัวต่างหากควายต่างหากเอาเบอร์ติดต่อ
085
085
643
643
5887
5887เด้อพี่น้องเด้อหอยวนเด้อพี่น้องสนใจโทรเข้ามาตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอันบ้านปาโลตำบลปาโลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครพี่น้องเป็นตลาดเพิ่นใหญ่มาใหม่ได้เพิ่นมาเปิดใหม่ทั้งพี่น้องเพิ่นใหญ่มาจากบ้านใหญ่มาจากบ้านน้าเมืองหน่อยน้าบ้านน้าเมืองหน่อยมาใบบ้านปาโล
ปาโลหน่อยครับ
ใหญ่มาได้2นัด3นัดแล้วเนาะนั่นนี่งัวควายก็หลายพี่น้องยังหลายอยู่เพิ่นตลาดที่มองนี่เพิ่นเปิด2มื้อแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดเช้าวันจันทร์กับเช้าวันศุกร์พี่น้องเช้าวันศุกร์2มื้อแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เป็นเช้าวันศุกร์แต่ว่างัวควายกำลังมาพี่น้องเริ่มหลายแล้วล่ะเพราะว่าตลาดเพิ่นใหญ่มาใหม่คนก็ยังบ่ฮู้
ลงมาพัก
เดี๋ยวนี้คนกำลังมาเข้ามาหลายแน่แล้วล่ะก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง อันทางเข้ามาหันมาจากข้างพังโคนนั่นก็มาฮอด นาเทศบาลนะพี่น้องมันสิมีทางซอยเลี้ยวขวามือเข้ามาข้างเทศบาล เลี้ยวมาเลยเว้เข้ามาเทศบาลแล้วก็มาฮอด ซอยแรกก็เลี้ยว ซ้ายบานนี่ โอ้ยแม่น่ะเลี้ยวซ้ายแรกเข้ามามันสิมีป้ายโรงเรียนพี่น้องมันมีป้ายทางเห็นนิดหน่อยข้ามทางนั่นแหละป้ายโรงเรียนนั่นแหละมันก็มาเลี้ยวขวาข้างโรงเรียนแล้วตรงเข้ามามันก็สิพอดีมาพ้อตลาดเลยพี่น้อง ตรงเข้ามามันก็มาเจอตลาดเลย ตลาดอยู่นี่แหละพี่น้อง หรือว่าหันมาทางวาริชก็มาฮอด ทางแยกฝากทางโค้งมาทางแยกกันเลี้ยว มาทางบ้านดอนนะพี่น้อง เลี้ยวเข้ามาเลยหันมาจากทางวาริชนั่น มาฮอดทางบ้านดอนเลี้ยวซ้าย เข้ามามันจะมีอยู่ข้างหนองพี่น้องมาฮอดข้างหนอง แล่นข้ามหนองมามันก็สิมีซอยเข้ามาแล้วมาฮอดตลาดเขาได้ง่ายพี่น้องมาง่ายๆตลาด ผู้ใดอยู่ไกลแถววาริชทั้งวังโคนวาริชพันหน้านี่ก็เข้ามาสว่างเข้ามาได้พี่น้อง ก็งัวควายก็หลายอยู่เด้ เขียงเนื้อมันก็เข้าอยู่พี่น้องมีเครื่องเนื้อเข้าอยู่เดี๋ยวอีกต่อไปเพิ่นก็สิส่วนนั่น ในห้างเวียดนามเขามาก็แฮงสิหลายคนคนก็สิเขามาขายหลายอยู่ เอาเขามาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากประชาสัมพันธ์ บอกกันไปเรื่อยๆเนี่ย ว่าตลาดปาโลเพิ่นเปิดใหม่พี่น้องมาเขามาซอยกันเพราะเลยมีตลาดซื้อขายอยู่แถว ใกล้เฮานี่ล่ะแถวพี่น้องวลิตก็เขามานี่ล่ะพี่น้องเขามาซื้อแถวนี่ล่ะ มันถือจักบาทละแม่ละจักบาทละ
ซื้อเขา19,500คู่นี่
บ่ ซื้ออยู่นี่บ่เรื่องมาขาย
อยู่นี่
โอ้
นำบักขวัญ
ตัวละ19
หมอคู่นี่
โอ้สองตัว19โอ้เพิ่นซื้อ19ว่าซั่น
ตีตัวนี้หมื่น
ตัวนี้9,000
ตีตัวนั้น
โอ้ นี่พี่น้อง
เขาให้
เพิ่นซื้ออยู่ตลาดนี่ล่ะ19สองตัว เพิ่นซื้อขายกันแล้วล่ะ แต่ลูกบ่นี่บ่
ว่าทำมันบ้านมันบ่ได้
ซัมวาเท่าไหร่ซัมวา
แกอยากได้มันจักอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันจัก
เท่าไหร่แม่ลูก
ว่าจะขายตะเลิศบ่ฮอดที่เวียดขายแล้ว
ฮะ
5,700 เขาให้5,200
เอาอีหลีนี่
แม่ลูกนี่บ่
บ่แต่ลูกมันนะ
โอ้แต่ลูกมันฮะ
5,700ลูกมันนี่ครับ
5,700นี่แม่ลูกมันแม่
หางเลือด
ลูกเถิก
มันยืนบังอยู่นี่
เอาแม่ไปลงเคียงเจ้าแม่ตุ้มมัน
ไรไม่เบิ้งนั่นนี่
คุณนี่ก็ให้5,000นี่
บ่
นี่ มา
5,700
เดี๋ยวน้ำมาที่เบียดหา
แต่ลูกมัน
แล้วบอกน้ำเราปานนั้นดอก
บัดแม่ลูกเด้อบัดนี่
แม่ลูกจะได้สาวครับ
โอ้เศร้าหนึ่ง
อย่าไปเอาหลายปานนั้น
20,000พี่น้อง 5,700
เบียด500ยังมา
แต่ลูกมันเด้แต่ว่าแม่
ใส่กับสองตัวนี่เนี่ย
แม่มันนี่แม่มันนี่
700 500สองเพื่อนเพื่อนให้เศร้าสาม
แม่มันนี่20,000แม่กับลูก
ที่ซื้ออะไรคู่หรือเอารถเอา
เสียงเนี่ย
เพื่อนให้เราเอาสิเอาหา
เสียงเนี่ยเพิ่นกำลังอันนั้นอยู่เจ้าเอาลูกมันละตัวม้วน
หรือให้เจ้า
เอาลูกมันไปโลดมันเนื้อดีดอก รักเนื้อมันดีแล้ว นี่ เอาโลด เขาซื้ออยู่บ่เจ้าว่าเขาจะ นั่น
จักเดี๋ยวถามข่อยก็ซ้ำถามเจ้าหุ่นเนี่ย
ใจแล้วผู้เคยเบิ่งออกมาเลยโย เขาเอาอยู่เนาะ เขาเอาเดี๋ยวเอาเด้บ่เอาพื้นเอาเด้หั่นน่ะ 5,700ว่าซั่น โอ้
ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เท่าใดล่ะให้เพิ่นเท่าใดล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
เอาเยอะบ่
8,500
บ่เอา
เท่าไหร่ขาย
ก็เอา 10,500
บ่แม่น
เอาอีหลีเด้อครับไม่ได้ยับขึ้นนี่บัด
10,500ว่าซั่น
ไม่ได้ยับลงเด้
เพิ่นให้ 8,000 ล่ะ
ลงตู้ฟ้องเขาตาบ่ถึงดอกมีแต่ถึง มีแต่พาเมียรวมละขายเขา 6,000 มา
ก็จะได้หมื่น จะได้ 10,500เป็นงัวเนื้อพี่น้องอ้วนเลยเนาะ เนื้อมันหลายอยู่เลย พอลงเขียงได้อยู่เลย เนื้อมันฟูดีอยู่ พุ่นน่ะเขียหลังมันเลยนะ
ลงไสก็เป็นตะลง
ฮะ
ลงไสก็เป็นตะลง
เนาะมันอ้วนคือบอกไปลงเขียง
รับรองว่าหลุดมื้อนี้ลงแท้ๆ
เนาะ
หน้าเอ้ยมื้อนี้
หมื่นเท่าไหร่ก่อน
10,500
นี่พี่น้อง 10,500นี่
มันเป็นเงิน
ขายฮะ ให้ 7,000
7,000 แล้วครับ
ยางโลนเหรอ
ให้ 7,000 แล้วครับ
ให้ 7,000แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า 10,500
ตู้ป้องแล้วยางโลนแล้ว แล้วน้ำหา
เนาะ เนื้อมันหลายแต่มันเตี้ยเนื้อมัน
นั่นใส่ละตู้ม้วนไปใส่แล้วให้ถอย 300
10,500ราคาห้องหรือราคาขาย
ขายแล้วครับนั่น
ขายเลยแม่นบ่ นี่พี่น้อง เบอร์มาแน่ ศูนย์หยังล่ะ
082
082
174
174
2491
2491 ห้อยพงพี่น้องนี่ 10,500เพิ่นว่า เนื้อแน่นๆเลย
บาทนี่เดี๋ยวมาปล่อยไว้ก็ได้ขายดอกแต่ว่าปล่อยไว้แต่
เนาะ
ขายซ้ำ 8,500
บ่เพิ่นขายบ่
ซื้อเขาบ่ฮอด 8,500
โอ้ คือใหญ่อยู่ นี่บ่ เพิ่นว่า 8,500ว่าซั่น ซื้อมานั่น ห้องขาย 8,500โอ้ ใช้แม่มัน
นี่ตัวนี้
เฮาเอาแต่ลูกมันบ่ นี่พี่น้องนี่ 8,500หม่องขายเลย บ่ฮอดหมื่น ของพ่อนี่เบอร์ติดต่อเขา 0
093
093
1060
1060
584
584นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่บักนี่เด้อตัวเทิกนี่
บ่น้อยเลยอ่านเนื้อได้บ่แม่นล่ะ
เนาะ ใหญ่เติบอยู่เด้ 8,500เพิ่นว่า เอาผู้ใดสนใจโทรไว้ไว้ ต้องไปซะตัวนี้ โอ้ มันม่านบ่ ท้องมันคือไข่ เป็นงัวไทย แต่ว่าเขาว่ากอม อีกตัวหนึ่ง
ลูกพี่ปันให้อยู่ ลูกพี่ปัน
เขากอมมันก็เท่าละเป็นว่ามันเป็นงวดอันงวดไทย
บ่ซื้อบ่กล้าซื้อ
9,500
ว่าหนาเพิ่นมัก
โอ้ 9,500ลูกแม่ย่างดีเลยนี่
เดี๋ยวใบเขา
เนาะ 9,500 บาท มันนั่นงัวตกน้ำเลี้ยงซื่อเนาะ ถ้ามันได้กินยาดีมันสิใหญ่ดีงัวเนาะ เนาะ นี่พี่น้อง
เขาเจ้าเมื่อยเขาเจ้าว่า
เขาเจ้าเมื่อยเลี้ยง
เขาเจ้ากินมัน
ทีมเนาะเห็นราคาถือแข้งทีมแห้งจอย
หมอกสวนมันไป
โอ้
วัวบัดนี้
นี่แบบมันใหญ่เลยพี่น้องโค้งสร้างมันดีอยู่ 9,500ราคาขายหรือราคาห้อง
ราคาห้อง
ห้องไว้ยังสิต่อได้อีกเนาะ
ได้ครับ
เอาเบอร์ติดต่อเขา0
081
081
385
5เอ้ก็
385
385
6575
6575นี่พี่น้องเป็นว่า9,500ราคายังต่อได้อยู่ว่าซั่น มาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อลูกก็ลูกแม่เด้ เอาไป 9,500อย่างวะราคาห้อง ห้องไว้ซื่อๆเด้ถ้าผู้มักเลี้ยงวะเงินมันบ่ฮอดหมื่นเนาะ ซื้อไปก็ไปทายพยาธิมันแน่แล้วก็ฉีดยามันลูกแม่ว่านี่ ปีใหม่มันก็สิเป็นตัวใหม่อยู่ตัวนี่แม่ มีกำไรเด้เนาะ เนาะเฮ็ดดีๆมันมีกำไรอยู่เด้นี่ เนาะลูกออกมาก็สิเป็นตัวหมื่นเพิ่นเด้อต่อไปเนาะ แม่ก็สิเป็นหมื่นเลยก็สิ20,000อยู่ <laughs> ก็สิได้กำไรเป็นหมื่นเพิ่นเด้อเฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆวะหันไปเฮ็ดทั่วทีบมันก็แฮงสิจอยลงไปเรื่อยแล้ว นี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลย สำหรับผู้ทุนบ่หลายเอาซ้ำนี่แหละไปเลี้ยงพี่น้องฉีดยาให้มันแน่ยามันลูกแน่มันก็สิ หายาให้มันกินเบิดมื้อละสอบสองสอบกับอ้วนแล้วนี่พี่น้อง ซื้อห้ำจักสอบหนึงก็สิบ่อ้วนอยู่บ่นี่ ราคาก็พอซื้อน้ำเพิ่นอยู่เอาต่อโทรมาพี่น้องหกไข่ป่าแป๊บเดียวพี่น้อง ปลาหยังล่ะปลาสวายบ่ เบิดล่ะ
บ่ไข่ปลา
หมกไข่ปลา เบิดพอดี โอ้ยได้ขายดีตัว
ขายดี
กับเขาคนมากับเขาเนาะ
คนขี้ข้านเฮ็ด
คนขี้ข้านเฮ็ดได้คือมื้อนี่
มันชุกหรอเมื่อกิน
เนาะสุกแล้วก็กินกับเขาโลดนี่ หมกไข่ปลาเพิ่นว่า
ห้องเปิดไว้13ต่อรองได้หน่อยๆลูกตัวเถิก
โอ้นี่เนาะลูกตัวเถิก ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองตัวนี่ครับ
ขาทกบ่
บ่ทก
ตำนี้
อยู่สี่ขาครับ
โอ้ทกพร้อมกันสี่ขา
ขันบ่ทกไปบ่ได้
โอ้แต่ตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีครับ
แม่มันม่านบ่นี่
จักมันบ่มันแล้วบ่ได้เบิ่ง
โอ้
จงเบิ่ง
ลูกจักตัวเหรอ
ลูกสองตัว
ลูกสองเนาะนี่พี่น้อง ลูกเถิกบ่ติ
แมน
ราคา 13,000 หรือ 4,000
13,500
โอ้นี่พี่น้อง 13,500 บาท ราคานี่ห้องเนาะต่อได้เนาะ
ได้ต่อได้ครับ
เบอร์ติดต่อเขา0
087
087
255
255
1017
1017เอาผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมา ก็พอซื้อเลยเนาะมันลูกมันสดดีอยู่
เขาว่า13 14
เอาพี่น้องสนใจโทรเข้ามา
เขาว่าเอาขายเอานี่แล้วมันเป็นตัวพิษคือจับไก่ให้จะว่าจับตัวมันดีให้มันแล้วไปตีพันบดี
โอ้โหว่าตัวผูกคอแล้วตัวนั้นเขาเอาแล้ว
หนังมันดีหนังมัน
บ่ได้เกี่ยวกับหนังดอก กระถามว่าตัวผูกคอเบอร์เพราะว่า มีอะไร
จักบาทไหมลูก
ตัวหุ้นเขาว่าหนังไม่ได้ว่าลูกตัวนี้
อ๋อเขาถามอยู่อันก็ว่าลูกตัวนี้ละ แม่นบ่ควัน
มันจะเป็นหนัง
มันซ้ำกันที่โมเมนต์บ่
อ๋อก็ว่าลูกตัวนี้ล่ะเขาจังซื้อนั่นน่ะ เอาบ่ได้เรียกแล้วถามเจ้าของเขาแล้วเนาะ
อย่าให้นะ
ลูกมันบ่ถือโต
เพราะว่าตัวผูกคอตัวผูกคอห่วย
คืนกันซะ
พอตรงไหนสัตว์ตัวเอาได้ขวัญ
เว้าไม่ได้เด้ ก็เว้าไม่ได้อยู่
เอาตัวไหนตัวผูกคอ
มันเว้าไม่ได้อยู่ เว้าไม่ได้อยู่เว้าไม่เว้าไม่
ลงเอาไหมเสีย
มันผิดโตด้วยให้ได้สั่น
บ่ได้ผิดแล้วก็ถามก็ทักนี่แล้วเนาะ
เพิ่นก็จำผิดโตผู้เจ้าของมันก็ได้
ตัวนั้นเนาะตัวนั้นมันใหญ่กว่า
เว้าไม่เว้าไม่
ปลาตัวผูกคอผุดตัวนั้นเพิ่นเอาแล้วเพิ่นว่า
เลือกเอาก่อนเจ้าจะไป
เขาเจ้าเลือกก่อนเขาก็ได้ก่อนเนาะ
ถามแม่ท่านบอกควันนั่นเอา 7,000 บาทนี่
7,000 บ่เอามันคือซ้ำกันอยู่
มันบ่รอ
บ่ซ้อกันมันก็เป็นหนัง
โอ้มันหนังดำหนังแดงเนาะ
แม่มันก็หนังแดง
โอ้
ลูกมันก็ดำดำมันก็หนัง
โอ้หนังมันผิดหนังนี่ล่ะ มันตัวน้อยอยู่แต่หนังมันดี
มันยากกันโลกกันทั้งสอง
เนี่ยโอ้
ของแฝงเมื่อรถ
โอ้
พวกซื้อขายกันละมื้อนี้
เศร้าซื้อเลยตี
บ่เอาละบ่ซื้อขายกันละมันยากไหม
โอ้
เพราะว่ามันยากนะมันบ่ซื้อขายกันละ
ขายยากกว่าขายเด้
แม่นบ่ขาย
เนาะ
เศร้าขาย
มันผิดกันยักร้อยเดี๋ยวนี้ฆ่ากันอยู่ยักร้อย
บ่เศร้าบ่ขายแล้ว
เอาเศร้าขายบาทเฮ็ดได้บาท
เศร้าขายทั้งสอง
ขายจะปั๊บกันเหรอ
โอ้ปั๊บบ่
ปั๊บแล้ว
โอ้
ต่างหาก
ซื้อตัวนี้มันแล้วกันแล้วเนาะ
ยากข่อยบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากแล้วข่อยซื้อละติ โอ้ โอ้ โอ้มันขายยากแล้วสิปรับกันบ่ มันขายยากบ่ขายแล้วว่ะเงินบ่จ่ายไปล่ะ
ซื้อก่อน
โอ้ตัวนี้ซื้อก่อน ตัวนั้นผัดซื้อน้ำหลังบาทเนี่ยผิดโตบาทเบิ่ง เอาไหมเว้ากันไหมเว้ากันไหมเลือดนักรบมันต้องสู้กัน เอากันไหมตัวนี้ซื้อก่อนได้ชั่วโมงหนึงล่ะตัวนั้นซื้อที่หลังผิดพลาดในการเบิ่งลูกมันพี่น้องจำลูกมันผิดนึกว่ามันตัวนั้นเป็นลูกตัวนั้นตกลงกันซื้อกันบัดแล้วมันลูกตัวนี้เป็นลูกตัวนี้บาทนี่ คนละตอนเอาใบพัดในข้างใต้นั่นบ่เอาเบิดบ่นั่นน่ะ <laughs> นึกว่าใบพัดเฮียบ่แม่นเนาะ <laughs> โอ้คิดกันแล้วว่าขายจ่อยว่าซั่นเอ้าแม่ม่านนี่ โอ้พุ่น โคมพุ่นคนละโคม
เขาให้1,600ก็จะได้1,700
เขาให้1,600เหรอ แม่ลูก
เขาก็ไปบัดเอาบวกเขาไปอีก เขาก็บวกไป
แยกลูก
ไปแล้ว
1,700ลูก 1,700
แม่ลูกนี่บ่
เจ้าบ่ลูก
โอ้ผู้นึงเอาลูกผู้นึงเอาแม่
เอานี่แหละเบิ่งเดินจ้า
ตัวเขาห่างแก่มันบ่
ไปเอาขึ้นรถเลยครับ
แม่นี่หลี เพิ่นซื้อหลายปานใด
มา
ไปไปไล่ไป เพิ่นซื้อฮอด 8,000 บ่ล่ะ ฮะ แม่ลูกบ่ โอ้เพิ่นห้อง 9,000 มื้อเช้า 7,000 เขาบอกเขาซื้อเลยเนาะ ไปไป แม่นี่จักบาทแม่นี่ 4,000 บ่นี่ <laughs> 4,000 ว่าซั่นแม่นี่ อันนั้นแม่ลูกเพิ่นซื้อ 7,000 พี่น้องเพิ่นห้อง 9,000 แม่ลูกนี่เพิ่นซื้อกันแล้วนี่ แม่ลูก เพิ่นซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ เท่าไหร่สรุปแล้ว แม่ลูกนี่
บ่รู้เขาได้สองขาเพิ่นครับ
บ่ผู้
ตัวยาว
โอ้
แฟนพันธุ์แท้เนี่ยแฟนพันธุ์แท้
เทศมัน
แฟนพันธุ์แท้ผมนี่นะครับเมื่อเช้านี่วันนี้จัดการเลยนะครับ
โอ้เฝ้าเจ้ามื้อเช้านี่เอาจนได้
นี่แหละคนเฮามักบ่คือกันนะ
เนาะสรุปแล้วเท่าไหร่
ใช่
ไปไป ฮะ
แต่จูงแห้งมันบ่จูงแห้ง
โอ้ฉีดยาบำรุงให้มันเนาะฉีดยาท้ายพญาซื้อ 7,000 พี่น้องแม่ลูก
โอ้เสื้อมันยาวกว่าแก้วครับ
มันหนักเสียกบ่
เออมันบ่
ไม่รู้ดึงไปลูก
ยาวยาว
นี่แม่ลูกเด้ 7,000 นี่ แม่ลูกไปไปไป นี่7,000 7,000
ค่อยบอก
ไปไป
อย่าไปบอกแห้ง
แม่กับลูก
เออแม่กับลูก
เพิ่นว่าบ่ไปส่งเด้อว่าซั่นนี่พี่น้อง แม่งัวคักเด้ 5,700นี่ลูกเพิ่นเนาะ นี่ลูกเพิ่นนี่ทั้งแม่ทั้งลูกนี่บ่ โอ้ลูกขายไปแล้วเดี๋ยวแต่แม่ ลูกแรกเด้อเนาะ นี่พี่น้อง แม่มันเด้อบ่แม่นลูกมันเด้อ 5,700น่ะมีแต่แม่มัน 5,700 ราคาฮ้องต่อได้อีกอยู่ เบอร์ติดต่อศูนย์หยังล่ะ
098
098
627
627
1699
1699 ห้อยเสี่ยงพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามานี่ 5,700 เฉพาะแต่แม่มันเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าขายแล้ว เขาเจ้าก็ไปขึ้นรถพี่น้อง รถจอดอยู่ฝั่งพุ่น ไปขายดีอยู่เด้อพี่น้อง ควายเนี่ย พุ่น ควายได้ขายดีอยู่ ตลาดนี้ เขาเจ้ามักควายช่วงนี้ ใครมีควายแล้วเขามาขายพี่น้อง พุ่นรถขึ้นพุ่น หกล้อพุ่น จอดถ่าอยู่พุ่น